โอ้ย
ไก่เขาสองตัวอยู่หันเลย
บอก
สวัสดีครับ
นายก
วันนี้ก็เป็นมื้อ
บอก
เลี้ยงบ้านนะครับ
บอก
นี่ผู้ใหญ่บ้านเอาเจ้าหัวมา จะว่าเพิ่นหนึ่ง
เพื่อ
น้ำสีไหล
เป็นศิริมงคล ต่อบ้านวังยางของเราทั้งสี่หมู่นะครับ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็ได้รวบรวม ออกแผ่ปัจจุปัจจัยนะครับ เพื่อมาซื้อไก่มาเลี้ยงให้พ่อใหญ่เฮานะครับเลี้ยงมาทุกปีนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีอยู่นะครับ โดยพ่อใหญ่จำของเรานะครับ ผู้เฒ่าอาวุโสแห่งบ้านวังยางของเรานะครับ ทำพิธีนะครับ
เออ ผู้ทำ บอกโมงไก่ โต แก่กู หวานถ้านั่งแบบพวกลูกแล้ว อยู่ดีนี่แง่ ปากผมเสียหน้าตัวลงมาแล้วก็ให้ ให้สาลูกหลานผู้คนผู้คน ผู้นี้แม่ ก็ถึงวัดน้ำ ต้นผ่าถึงกายปัดไหลให้ไป นี่ของนายกคนนี้แต่ว่าสวนกู นะ ดีนี่
ตอนนี้กำลังทำพิธีนะครับ <coughs> ก็อยากให้ พ่อแม่เฮาเพื่อแม่พี่น้องของเฮานะครับ และสมาชิกนะครับบ้านใดเคยมีจังซี่อยู่บ่ครับการในการเลี้ยงบ้านนะครับ เลี้ยงบ้านและบุญบ้านนะครับเลี้ยงปู่ตาเฮาเลี้ยงยายพ่อใหญ่นั่นแหละครับ ตอนนี้พี่น้องเฮาก็กำลังมานะครับ ศาลยายพ่อใหญ่เฮานะครับก็อยู่หม้องท่องเที่ยวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวของบ้านวังยางนะครับ ปากแม่น้ำ ชีนะครับ ได้มาประจบกันนะครับตามที่ผมเคยแนะนำ ในการเลี้ยงบ้านนะครับ นะครับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับก็หลายคนนะครับผู้นำนะครับเป็นได้มา หลายคนนะครับกำลังมา นี่นะครับ ปากแม่น้ำชีนะครับ ชีกับมูลจบกันอยู่บ้านวังยางนะครับ
เดี๋ยวจะได้เพิ่นหัวก็ เอาให้พ่อใหญ่ที่เราเจไปให้เราที่ล่ะ นี่ละพ่อใหญ่อัน
ขอยุติคลิป การเลี้ยงบ้านไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ ขอสวัสดีครับ